หุ้นกู้บริษัท บี จิสติกส์ จำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้นะครับอายุ สอง ปีให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง เจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัท บี จิสติกส์ จำกัดมหาชนเดิมชื่อบริษัทบางปะกงเทอร์มินอลจำกัดมหาชนประกอบธุรกิจให้บริการด้านโลจิสติกส์แบบครบวงจรนะครับมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นหนึ่งในผู้นำในด้านการให้บริการด้านโลจิสติกส์แบบครบวงจรในห่วงโซ่อุปทานนะครับของประเทศไทย จึงเป็นค่านิยมหลักเพื่อเป็นมาตรฐานที่มีลักษณะเฉพาะขององค์กรและส่งผลต่อพฤติกรรมขององค์กร แล้วก็เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติของพนักงานในองค์กรโดยสร้างโซลูชันอย่างยั่งยืนด้วยวิธีการอันชาญฉลาดนั่นเองนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันบริษัท บี จิสติกส์ จำกัดมหาชนยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันซึ่งผู้ออกมีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอน ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปีอัตราดอกเบี้ย เจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับเปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัท บี จิสติกส์ จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับและผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้ของบริษัท บี จิสติกส์ จำกัดมหาชนครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกแปด ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้หุ้นกู้มีอายุ สอง ปีและอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ เจ็ดจุดสามห้า ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนตลอดอายุหุ้นกู้เสนอขายไม่เกินนะครับยังไม่ระบุนะมูลค่ารวมเสนอขายก็ไม่ระบุหุ้นกู้มีการตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาทราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทเสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่และผู้ออกหุ้นกู้และตราสารไม่ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือผู้จัดการการจัดจำหน่าย การจัดจำหน่ายหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์สยามเวลท์จำกัดบริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก วันที่ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหุ้นกู้และร่างสื่อชี้ชวนวันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกหก วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับนะครับเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซท ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับ หุ้นกู้ แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆ บัญชีเงินฝากต่างๆนะครับ แคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับ ได้ที่ channel นี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์หน่อย มีคลิปมากมายนะครับ ที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับ ที่ผมจะนำมาเล่านะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับ หุ้นกู้นะครับ เงินฝากต่างๆนะครับ รวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ลองดูนะ มีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับ แยกเอาไว้ด้วย สามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลย แล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับ คอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ในปีนี้ก็จะมีแคมมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้ว ก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับ ที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราเราท่านๆนะครับ ก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับ เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ